น้ำตกจากสันภูพานอุทยานแห่งธรรมะอารยธรรม 5,000 ปี ที่นี่เกาหลีใต้นะครับผม วัดพุนกุกซา เมื่อนี้เขามาเที่ยววัดนะครับผมไหว้พระทำบุญ ท่ามกลางสายฝนโปรยปราย คนก็มาเที่ยวหลายครับพี่น้อง วัดนี้อายุ 1,000 ปีนะครับผม โดยประมาณการนะครับ จากสำนัก ออสกูเกิล มากหลายคือต้นไม้ครับผมความเก่าแก่ของต้นไม้ ความเก่าแก่ของต้นไม้นะครับผม งามอยู่ดี ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดก็จะมีเทพเจ้า ทุกที่ที่ผมไปวัดก็จะมีเทพอยู่แบบนี้นะครับผม มีเทพ สี่เทพนะครับผม ฝั่งนี้ก็มี ครับ เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคนขอมาวัดก็ต้องกราบไหว้นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ โอ้ดอกไม้งามครับ อ่ะ <coughs> ให้ไกด์ฮ่องเต้นะครับแปลขึ้นมานะครับผม
โอ้ยเย็นจักแล้
โอ้ถ้าค่าเข้า
ค่าเข้า เข้าไปดูก่อนดีกว่า
อันนี้2,000
เข้าไปดูก่อนป่ะ ต้นไม้งามคัก น้ำมนต์จากฟากฟ้านะครับผม ฝนตกโปรยปลาย โอ้โห ฝนตกคัก งามบ่พี่น้องต้นไม้งามงาม บรรยากาศฝนตก ฮันซู ด้านในก็เป็นพิพิธภัณฑ์ สวยงาม
จะเข้าไหมล่ะ
ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
อ่ะเดิน
ไม่เข้าหรอกครับเนี่ยเราเดินไปด้านเนี่ย นั่งเล่นตรงนี้ก่อนได้ไหม
เอาลูกก็นั่งรอแม่อยู่นี่
นั่งรออยู่ตรงนี้ได้นะ
ไม่ได้ลูกวิ่งตามไปเลย
โอเคไม่ได้ก็มา โอ้ต้นไม้นี่สวยมากเลย เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้สวย
คนชราเขาจะไม่เดินทางแล้ว
เดี๋ยวโกนเต้เขาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
ด้านบนก็มี เป็นกุฏิเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม <laughs> เอิ้นบ่ถือคือกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูต้นไม้สวยมาก นั่นนะ นี่นะครับผม ขออนุญาตนะเด้อ ต้นไม้สวยจริง สวัสดีครับผม วันอาทิตย์วันนี้เราอยู่ที่วัด พุนกุกสานะครับ บรรยากาศท่ามกลางฝนตกปล่อยๆนะครับ คนมาหลายครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา8 โมงเช้านะครับผมวันอาทิตย์ ที่นี่เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมความสวยงามของวัดเก่าแก่นะครับผม ต้นไม้ก็งามๆ แต่ว่าอาจจะแฉะนิดหน่อยนะครับผมฝนตกโปรยปลาย แต่ต้นไม้สวยมากเลย ตรงนี้เป็นอะไร อันนี้ก็เป็น
เป็นวัด
ตรงนี้เป็นวัด ต้นไม้สวยจริงๆดูดิ
ก็ป้าแต่เองว่าตรงนี้เป็นอะไรเป็นก็ตอบให้เป็นวัด
อ่ะเหยียบรองเท้ากันซะละ
ต่างคนต่างเดินอย่าเบียดกัน
มาบ้าเก็บ อ้าว เดี๋ยวกลางร่มเดี๋ยวหุบร่มอยู่นะครับผม น้องฮูจุนอ่ะสวัสดีทักทายเป็นไกด์ให้ป้าหน่อยครับ
No
No <laughs> คำเดียวนั้นท่าน No ดูดิ เนี่ยมัน ฮ่องเต้เนี่ยประสบการณ์ลูกมาเห็นไหมเนี่ย
ลูกเคยมาแล้วลูกเป็นฮ่องเต้
อ๋อ
เอ็กซ์ฮ่องเต้
<laughs> ไหนยังเตือนฮ่องเต้ เก่าแก่ มาต่ำก็100 ปี ต้นไม้นี่น่าจะ
ป้าบอกว่ามันมีที่นี่มาก่อนเป็นฮ่องเต้พาไปดูหลุมฝังศพมันนี่
<laughs> น้องฮ่องเต้ มีพระอยู่จริงนะครับผม ขออนุญาตในเด้อหลวงพี่ ไปดูโอ้ตรงนี้มี เขาเรียกอะไรนะ เนี่ย มาดูนี่ครับเขาตั้งหินเยอะๆอย่างนี้ก็สวยนะ ดูครับเก่าแก่บอก ต้นไม้เก่าแก่ หลายร้อยน่าจะเป็นพันปีแล้วมั้ง ประวัติวัดนั่นมีหลักพันปีขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็คนก็มาตั้งหินกันเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าความหมายการตั้งหินคืออะไรนะครับผม เห็นสวยงามกับทายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แม่ของเขาล้มแม่ตายแน่ ไหน
แม่เขาล้มในวัด ค่อยๆลงนะคะ
อันนี้เฮาก็บ่รู้ความหมายอยู่แล้วครับผมใครอยากรู้ต้องไป search หาข้อมูลเอาเอง
มงคลชีวิตไง
เหรอ
โคมไฟ
พอเราก็มาติดตรงเนี้ยนะ
ใช่ที่เราเมื่อกี้แม่ทำบุญในวัดไปมือนึงก็สงสัยว่าท่านคงจะมาติดให้เราเลยเพราะเราเขียนไม่เป็นไงท่านถามเราอยู่ไหนแล้วก็บอกอยู่แมวซี น้องอะไรมาเหยียบที่เละๆนะ
เขาเรียกว่าใบ clover นะ
ไม่ใช่ลูก
ให้ โชค <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่ใบ clover เราแต่เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ก็คือว่าหล่นลงมาแล้วก็เลยขอไง เลยขอ น้องมาทางนี้ค่ะ
이 극락계라는 영역은
นี่ไงคะ
중생이 죽어가지고
หล่นลงมาเราก็เลยขอได้เจ็ดแชร์เป็นใบมงคลต้นอะไรเนี่ยต้นเนี่ย
불교에서는 사람이
แต่เขาหล่นลงมา
배를 타고 저쪽 극락으로
เห็นไหม จะไม่มีหล่น
그 배에 필요한 게 뭐야? 노잖아. 그래서 이게 그래서 나아갈 수 있잖아요. 그죠? 이 전체가 뭐 하나의 크다란 배인 거예요. 배라는 걸 상징하기 위해서 노를 만든다. 그래야 이게 아 배구나 느낌이 들잖아. 아 이게 반야 용선이구나. 아 중생이 죽어서 저 극락에 가기 위해서 배가 필요하구나. 이런 느낌을 주기 위해서 이렇게 노다 이렇게 이해할 수 있겠죠. 그죠?
เบิ่งความเก่าแก่ความสวยงามของต้นไม้นะครับผม
สวยงามมากเลย
วัดน่าจะพันปีขึ้นนะครับผมต้นไม้ก็น่าจะหลักร้อยแล้วมั้ง
หลักพันเลยต้นไม้เก่าแก่
ต้นไม้เก่าแก่นะ
เห็นพี่แมวพูดอยู่ว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่เต้ใส่หมวก
ต้นไม้
วัดเก่าแก่ที่สุดในประเทศเกาหลีใต้นะครับผม น้องโฮจุนพามาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ ท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะครับพาครอบครัวมาไหว้พระทำบุญเบิ่งความสวยงามของต้นไม้พี่น้อง งามอีหลี ตาลักร้อยน่าจะลักพันพุ่นละแต่ว่าวัดนี่อายุเป็นพันปีนะครับผม สวยจริงในมุมนี้โอ้โห สวยมาก ขนาดว่าฝนตกคนก็มาเที่ยวหลายนะครับ เนี่ยดูต้นไม้ต้นนี้ดิ เงาแวบเลย ต้นไม้ต้นนี้เงาแวบเลย โอ้โห ต้นไม้เก่าแก่ วัดพุนกุกซานะครับผม
เต้เต้เต้เขาก็เดินหาใบแบบแม่
<laughs> ตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้ใบ clover กำลัง เป็นกระแสนะครับผม
เราไม่ได้
ให้ความโชคดีนะครับ
อะไร
อะไรครับ ตั้งต้นไม้บางเปลือกต้นไม้ไหม ดูดิรูปลักษณะต้นไม้สวยมากเลย เนี่ย แต่เพิ่นก็เฮ็ดแนวค้ำไว้อยู่นะครับผม นี่เคยเห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ลักษณะแบบเนี้ย
มันต้องเป็นหลายๆเพลง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ลูกขอเก็บเอาไว้
ลูกเคยเห็นไหมครับ ได้ ลูกเคยเห็นไหมครับ ต้นไม้ลักษณะแบบนี้เคยเห็นไหม ดูดินั่นน่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาเหล็กค้ำไว้นะครับผม
คือถ่ายอยู่ตรงนี้ตรงนี้
แบบเนี้ยนะ อยู่ไหน เนี่ย
ไปเนี่ย
ไม่ใช่ต้นที่มันลักษณะแบบนี้เนี่ย
ก็มี แต่ว่าไม่เยอะ ก็ส่วนน้อย มันก็ส่วนน้อยอะที่มี อ๋อแล้วพี่นกอะ
แม่ไปไหนครับ
ถ่าย
โอ้โห สายฝน ฝนตกไม่เกี่ยวนะครับ สายบุญมาไหว้พระทำบุญนะครับผม ชอบต้นไม้ที่นี่ธรรมชาติดีมาก ไปดูร้านของที่ระทึก <laughs> ด้านหน้าทางขึ้นวัดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เพิ่นปิดไว้ให้ขึ้นนะครับผม เป็นสถานที่ถ่ายรูป ทางด้านหน้าเข้าจะมีของที่ระทึก
ห้ามจับห้ามจับอย่าห้ามจับเล่น เอาไปทำอะไรไม่ใช่ของเล่นลูก
ไม่ใช่ของเล่นนะครับผม เป็นของที่ระลึกนะครับ เป็นของที่ระลึกครับ
보시고 얘기해 주세요. ไหน มันไม่ใช่ของเล่นเขาของไว้บูชา
เป็นของบูชานะครับ